ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราออกมานอกสถานที่เว้ย คือเราพามาร้านที่แบบว่าขายเสื้อผ้าชิคๆน่ารักน่ารักนะคะ สไตล์แบบเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ มาง่ายมากด้วยนะ เมื่อกี้มี่มาจากสยามนะคะ แล้วก็นั่ง BTS มาลงสถานีราชดำริ แล้วก็เดินลงมาปุ๊บก็จะเจอร้านนี้ เจเดนร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Something Apparels จริงๆ แล้วเนี่ยร้านเสื้อผ้าร้านนี้เนี่ยเขามีขายออนไลน์ด้วย แต่ว่าอันนี้ก็เป็น pop-up shop ที่เขามาเปิดนะคะ ซึ่งมันมี 2 ฝั่งเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเคาน์เตอร์จ่ายตังค์ซื้อเสื้อผ้าต่างๆ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ห่อของขวัญแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วย เดี๋ยวพามาดู ใครที่ดูเสื้อผ้ากำลังจะไปต่างประเทศเนี่ย ร้านนี้ก็มีโค้ดนะดูสิเห็นปะ มีโค้ดต่างๆ นี่โค้ดสามารถใส่ไปต่างประเทศได้ เพราะว่าช่วงนี้winter ด้วยใช่ไหมหรือว่าถ้าใครไปต่างประเทศเนี่ยป่านนี้ก็แบบหิมะตกไปแล้วคู่นี้ก็จะช่วยกันหนาวนะคะ นี่แล้วก็มีคอเต่าคอเต่าสีดำเป็นมาทุสอน <laughs> เป็นมาทุสอน เสื้อผ้าเขาสีน่ารักมากแล้วผ้าเขานิ่มมากนะคือเนี่ยตัวที่มี่ใส่อยู่ก็เป็นสเวตเตอร์นะคะ น่ารักมากแล้วก็นิ่มมากด้วยนี่เห็นปะคอเต่าก็น่ารัก เวลาเอาไปใส่หน้าหนาวเนี่ยกันหนาวได้แน่นอน แล้วก็จะมีเป็นสเวตเตอร์ที่แบบไม่หนาวลงมาหน่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเป็นสเวตเตอร์คอเต่าที่เป็นยาวๆ เป็นเดรสอย่างนี้น่ารักมาก น่ารักไหมมี่ว่ามันน่ารักมากๆเลยอะถ้ามี่ไปต่างประเทศมี่ก็จะใส่แบบนี้เหมือนกัน มี่ว่ามันช่วยแบบปิดถึงขาไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันเป็นชุดเดียวมันก็จะแบบ ดู flexible หน่อย มีสีชมพูอย่างนี้ ใครเป็นสาวหวานก็ใส่ได้ น่ารักมาก มี่ว่าผ้ามันสบายมากเลยอะนี่ก็จะมีลายจุด มีอันไหนที่มีกริมมิกอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เห็นปะมีกระดุมกระดุม มี่ว่าร้านเนี้ย cutting เขาดีมาก แล้วก็รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลย ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะคะ ยังมีเสื้อผ้าธรรมดาที่เอาไว้ใส่เที่ยวเมืองไทยด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มี่จะบอกว่าตอนนี้นะคะเขามี Special Event อยู่นะร้าน Something Apparel วันที่ 13 ถึง 29 ธันวาคมปีนี้นะคะ เขาก็จะมี Pop Up Store เอาไว้ห่อของขวัญวันคริสต์มาสห่อของขวัญวันปีใหม่ เวลาแบบซื้อเสื้อผ้าในร้านใช่ปะเพื่อแบบว่าเอาไปให้กับคนพิเศษ ให้ในวันพิเศษอะไรอย่างนี้เนาะรีบมากันนะคะ เพราะว่าเขามีถึงแค่วันที่ 29 ธันวาเท่านั้น เขามี Slurpee ให้กินฟรีนะ แต่ว่าต้องกินในร้านเท่านั้นนะรสโค้กรสแฟนต้าอะไรต้องกินในร้านนะ อย่าลืมนะว่าต้องกินในร้านนะคะ น่ารัก ใส่โค้ทไหม นี่เขามาเป็นชุด ใส่ ตัวใหญ่ไปของมี่ ต้องใส่ไซส์เล็กกว่านี้ นี่กางเกงไงกางเกงแบบที่มี่ใส่จะเป็นรุ่นนี้นะคะ นี่ กางเกงแบบที่มี่ใส่เห็นปะ พอดีตัวมาก อันนี้มี่ใส่ไซส์ M กำลังดี แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง ที่เป็นรุ่นผ้าบางนะคะ สวยไหมสวยเนาะ น่ารักมาก ก็จะมีแบบไปเที่ยวทะเล เที่ยวทะเล เที่ยวทะเล ใครที่แบบว่าใส่หวานหน่อย นี่เราจะพามาดูนะคะ มุมถ่ายรูปในร้านนี้นั่นเองเนี่ยเข้ามาปุ๊บข้างบนเนี่ยถ่ายรูปได้หมดเลยนะ จริงๆแล้วถ่ายรูปอะสีมันเข้ากับร้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีมุมตรงนี้เห็นไหม มุมประตูห้องลองเสื้อของเรานั่นเอง นี่แล้วก็จะเป็นเหมือนตู้น้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบเหมือนร้านขายขนม ซึ่งเข้ามาถ่ายรูปได้นะเนี่ยแบบ แชะแชะแชะ <laughs> ก็มานั่งถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ เข้ามากิน Slurpee ก็ได้ นี่มีได้ชุดใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองชุดนี้ให้ดูกัน เราจะเป็นสาวหวาน นี่ หลายคนจะไม่รู้ว่าอันนี้คือห้องลองนะคะ ห้ามตามมาอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นไง ลุคใหม่ คิวปะนี่พอเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ถุงมา แต่ว่าเขามี special event นะคะ ก็คือสามารถห่อของขวัญเองฟรีนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะว่าห่อยังไงมา ก็เราจะมาฝั่งนี้นะที่ถ่ายให้ดูฝั่งนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีตัวอย่างว่าห่อยังไงนะคะ ว่าแบบเลือกริบบิ้นแบบไหนใช้แบบไหน แล้วเราก็เอามาห่อเองอย่างนี้ แล้วเราก็เลือกกระดาษนี่เราเลือกกระดาษมีสติกเกอร์ แล้วก็มีริบบิ้นต่างๆ มีเชือก แล้วก็มีพวกของตกแต่งเป็นดอกไม้แห้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีสกอตเทป มีอะไรให้ครบเลย เราก็เอามาปุ๊บ ก็เอามาห่ออะไรอย่างนี้ ห่อปุ๊บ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  เลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ริบบิ้นสีอะไร อยากได้ tag แบบไหน หรือว่าอยากเขียนการ์ดให้ใคร แล้วก็เขียนได้เลย อย่างนี้ ห่อปุ๊บ ข้างหนึ่งก็ อีกข้างหนึ่งอย่างนี้ นี่ทะแดเราห่อเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมสวยงามมาก ห่อครั้งแรกด้วยนะ ดูสิ นี่ก็คือ1 reference นะคะ ที่เราจะให้ทุกคนที่อยากมาห่อของขวัญดูเราก็จะห่อไปประมาณนี้ ใส่ดอกไม้เพื่อเพิ่มกิมมิคให้ดูสวยงาม เป็นไงน่ารักปะแล้วก็เขียนการ์ดเนี่ยให้ใครก็เขียนการ์ดดูแบบมีมูลค่ามากๆๆๆๆๆเลยเพราะทำจากใจ สวยปะสวยเหมือนคนทำ รีบๆมากันนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ที่มีเอาตัวอย่างเอาอะไรมาให้ดูเนาะก็ถ้าใครสนใจก็รีบๆมากันนะที่ BTS ราชดำรินะคะ ไม่ต้องติดบัตรออกนะ พอลงมาจากบันไดปุ๊บก็จะเจอร้านสีชมพูเลยนะคะ วันนี้มีไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาของขวัญไปให้แม่ก่อน ดูสิว่าแม่จะภูมิใจในตัวลูกหรือเปล่า บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย